สวัสดีค่ะ ยายจอยอีสานฝรั่ง มาอ่อมไก่พี่น้อง ช่วงนี้กินตั้งแต่ผักแต่มีเด้อพี่น้องเด้อ ผักที่สวนหลาย กินแต่ผัก กินแต่ไก่ กินแต่นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่อมไก่ค่ะ อ่อมไก่ คั่วเครื่องแกงก่อน เอาไก่ลงบัดนี้พี่น้อง อ่อมไก่ ผักอยู่สวนหลายพี่น้อง ผักกาด ผักชี ผักบักมะระ ผักบักอึ ยายจอยก็เลยอ่อมไก่แล้วพี่น้อง บัดนี้ กินผักเนาะค่ะเนาะ ไก่บ่ใส่หลายดอก ใส่ส่ำนี้กินบ่เบิดพี่น้อง บ่มักตอนเนาะ มักแต่ผัก คั่วไก่ไป ไก่สุกกันพี่น้อง พอเรื่องสุกมันสุกแล้วเด้อพี่น้องจ้า แต่ว่าให้มันเปื่อยจักหน่อยกัน บ่แม่นไก่เหนียวเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไก่อันเพิ่นเลี้ยงเนาะ ไก่มันเป็นไก่อัน ไก่แก่นะพี่น้อง แต่ว่ามันไก่แก่น้อยคือบ้านเฮาเด้ ไก่แก่โตบักใหญ่หั่นน่ะ หมู่พ่อใหญ่เอามาให้ยายจอยเนาะ เอามาให้ทีละห้าหกโตพี่น้องเอ้ย หกโต เจ็ดโต นี่จักหน่อยก็เอามาให้อีกแล้วเด้นี่ ยายจอยกินยังบ่ทันได้เบิดอยู่ มาปรุงบัดนี้พี่น้อง เอาน้ำใส่แล้ว ไก่ก็นุ่มแล้ว ได้ที่แล้ว มันบ่แม่นไก่เหนียว เป็นไก่แก่เด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้า 2 ช้อนโต๊ะ ใส่รสดีลงไป เครื่องแกงยายจอยใส่เกลือแล้วเนาะ ใส่ผงนัวลงไป อ่ะ รอเดือดพี่น้อง รอเดือด จักหน่อยจั่งใส่ผัก ปิดฝาก่อนจ้า ใส่พริก พริกก็ใส่ทั้งขวนเลยพี่น้อง ยังกินง่ายเนาะค่ะเนาะ จับขวนกัดเลย คันเฮาไปเด็ดขวนมันกินยาก สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อ แกงอ่อมไก่ค่ะ ปิดฝาก่อนจ้า เดือดก่อน บุบๆ แล้วก่อน ใส่ผักพี่น้องเอ้ย ผักเต็มกะละมัง ผักบักอึ ผักกาด ผักชีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปิดฝากันจั่งสิใส่อีกเนาะค่ะเนาะ ผักยุบแล้วพี่น้อง มีตั้งแต่ผัก <laughs> อ่อมกินผักเนาะค่ะเนาะ ผักหลายๆ อ่อมกินผัก อ่อมกินผักเด้อพี่น้องเด้อ ตอนไก่บ่สนใจหรอก ยายจอย สนแต่ผัก เห็นบ่ ผักเต็มหม้อยุบลง เหลือยกที่สองบัดนี้พี่น้อง ผักอีตู่กับใบบักมะระ ยกสุดท้ายเนาะ อันนี้มันนั่นก่อน ยอดบักอือ ผักชีลาว ผักกาดเนาะค่ะเนาะ ปิดฝาก่อน ให้เดือดก่อนนะพี่น้องจ้า โอ้ย หอม ขนาดว่าทันใส่ผักอีตู่เด้พี่น้อง นะ ชิมดูก่อน แซ่บแล้วพี่น้อง บ่ต้องใส่หยังอีกเลย นัวแล้ว นัว หอม มา ผักอีกครึ่งหนึ่งพี่น้อง ผักอีตู่ ใบมะระ ใหญ่ใส่ลงไป ผักอีตู่ จะมันหลายคักสะผักบัดนี้พี่น้องเอ้ย สมชื่อว่าอ่อมกินผักอีหลีล่ะ นะ บัดลงทางใต้บัดนี้พี่น้อง มาพี่น้อง มาใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไป โอ้ หอมแล้วบาด โอ้ คิดฮอดยามเกี่ยวข้าวเด้บาดนี้พี่น้องเอ้ย อ่อมไก่ใส่ผักหลายๆ จั่งซี้เนาะ คิดฮอดตอนลงเกี่ยวแขกข้าวไหมพี่น้อง สมัยตะกี้เนาะ ลงแขกเกี่ยวข้าวเพิ่นสิอ่อมไก่ใส่อันผักหลายๆ จั่งซี้ล่ะ วานแขกเนาะ แขกไปเกี่ยวข้าวซอยกัน สมัยซุมื้อมันบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย สมัยแต่ยายจ่อยนี่เนาะ เพิ่นหาคนไปเกี่ยวข้าวเนาะ ลงแขก ลงแขกเกี่ยวข้าว ลงแขกตีข้าว ลงแขกขนข้าวนี่ โอ้ย นี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อ่อมไก่ หน้านี่มันผักบ่อึดเนาะ หน้าเกี่ยวข้าวเนาะ โอ้ย คักก่อน เอา ซิมอีกก่อนพี่น้องจ๋า สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว มา มาบัดนี้ อ่อมไก่ โอ้ย ผักหลายคักพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ผักเต็มอยู่ ผู้ใดมักกินผักเนาะค่ะเนาะ นี่ ตอนไก่ก็มี บ่มีแต่ผักดอก เห็นบ่ อ่อมไก่จากช่องยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณซับทุกซับเด้อพี่น้องเด้อ มา มาพี่น้องบัดนี้ มาเลย มาเลยบัดนี้ กินข้าวนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ